โอ้ยตายไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งแล้วเหลือตัวหนึ่งโอ้ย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 โดนมาโดนแล้วโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ย โอ้โหดูดีใจใหญ่โอ้โหเต้นเต้นเต้นโอ้โหดูตูดโอ้โหดู ดีใจนะผ่านด่านแล้ว
มินิน ฟินเฟอร์
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้มินินอยู่กับเกมนักล่าไดโนเสาร์นะครับ นี่เป็นเกมที่ เอาลูก ปิงปองมายิงนะนี่ดูยิงใหญ่เลยโอ้โหนี่ไดโนเสาร์เป็นแบบ หน้าตาประหลาดมากโอ้โหดู นี่ครับสนุกสนานใหญ่เลยครับโอ้ เป็นเกมตู้หยอดเหรียญนะโอ้ยนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ โอ้โหนี่ดูเด็กสนุกสนานนะครับ โอ้โหยิงโดยเสาใหญ่เลยเพื่อนๆดูดิโอ้โหดู โอ้โหนี่เป็นลูกลูกเหมือนลูกปิงปองนะยิงไดโนเสาร์ออกมาครับโอ้โหดู โอ้โหดูไดโนเสาร์โอ้ยตายไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งแล้วเหลือตัวหนึ่งโอ้ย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  โดนมาโดนแล้วโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ย เพื่อนๆนี่เป็นอีกด่านหนึ่งแล้วนะเนี่ยโอ้โห ไดโนเสาร์ สามสีสี่สีนะโอ้นี่สีน้ำเงินเยอะมากโอ้โหยิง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  โอ้ยิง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยบุกมาแล้วบุกมาแล้วโอ้ยยังไงยังไงจะรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าโอ้ย ไดโนเสาร์มันออกมาเยอะมากเลย โอ้ยนี่บินด้วยบินได้ด้วย โอ้โห โอ้โห ชนะไหมชนะยังชนะยัง โอ้ยสุดยอดโอ้ยยิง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  โอ้นี่บินอยู่บินอยู่ยิงโอ้ยออกมาเต็มเลยไม่ดินนี่ไดโนเสาร์สองหัวสองหัว โอ้ย โอ้นี่ครับสนุกสนานมากๆเลยนะครับ โอ้ยเป็นปืนกลนะเนี่ยเป็นปืนกลนะยิงรัวๆเลยอ่ะโอ้ยมินิเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วนี่
Okay.
หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง อ๋อ เรียบร้อยครับจบเกม มาดูกันนะครับนี่ครับ โอ้โหมาถึงแล้วเป็นลูกปิงปองยิงครับปัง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  มินินมาเล่นเกมนักล่าไดโนเสาร์แล้วนะครับเป็นเกมเอาลูกปิงปองอะยิงไดโนเสาร์นะเนี่ย โอ้โหยิงใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูไดโนเสาร์ออกมาเยอะมาก โอ้โหดูครับ นี่แบบต้อง ฝึกทักษะสายตานะแล้วก็ความแม่นยำนะครับนี่ เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็มาเล่นได้นะครับ แต่ว่าอย่าเล่นเกมอย่างเดียวนะต้อง ทำการบ้านอ่านหนังสือด้วยนะครับ
Okay.
ไม่อย่างก็ยิงใหญ่เลยนะโอ้โหดู ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยเนี่ย โอ้นานๆออกมาเล่นเกมทีนะฮะเนี่ยนี่เป็นเกมตู้หยอดเหรียญนะครับ นี่ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยโอ้โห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  นี่ครับอยากให้ดูบรรยากาศในการยิงไดโนเสาร์ของมินินะครับโอ้โหนี่ยิงจะไดโนเสาร์ล้มหมดแล้วครับ
ไปไป
โอ้สีชมพูสีชมพูออกมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยยิงโอ้ยสีฟ้าก็ออกมามินินี่สีฟ้าออกมาเต็มเลย
โอ้ย
โอ้ยนี่ครับสีชมพูออกมาอีกแล้วโอ้ยยิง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 โอ้ยโอ้ยบอสหัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่
โอ้
โอ้ยตัวนี้หัวหน้าใหญ่นะถ้าทางดุอะมินินเนี่ย โอ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วมินิน
หนีไปแล้ว
เอาผ่านด่านแล้ววะโอ้ โอ้โหดูดีใจใหญ่โอ้โหเต้นเต้นเต้นโอ้โหดูตูดโอ้โหดู ดีใจนะผ่านด่านแล้วโอ้โหนี่ เลือกด่านต่อไปครับเลือกด่านต่อไปนะครับ เอาด่านนี้อ่ะมินินด่านอะไรอ่ะ
ดาวภูเขาไฟ
อ๋อภูเขาไฟนะนี่โอ้โหเพื่อนๆเป็นลาวานะเนี่ย โอ้ยเป็นไดโนเสาร์สองหัว โอ้โหนี่ออกมาเยอะมาก โอ้ยยิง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  โอ้ยนี่ของของของ ของวิเศษของวิเศษ อ๋อเป็นปืนรัวนะโอ้โหนี่แบบ รัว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 เลยเป็นลูกปิงปองเนี่ยออกมาจาก ปากกระบอกปืนตรงนี้นะครับโอ้
ไอ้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 
โหยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยโอ้โหดู
โอ้ย
โอ้โหนี่ออกมาเยอะมากครับ
โอ้ย
ด่านนี้ถ้าทางยากว่าไม่เน้นยากไหม เนอะ
ยากหรอกนะครับ โอ้ย
โอ้มีทั้งไดโนเสาร์บินออกมาด้วยอ่ะ
น้ำมังกรเหรอ
อ๋อเหมือนมังกรใช่ไหมเออพ่อว่าเหมือนมังกรนะเนี่ย โอ้
โอ้ย
โหปืนรัวอีกแล้วโอ้โหโอ้ยมาแล้วสองหัวสองหัว
นี่
ไดโนเสาร์สองหัวโอ้โห
โอ้ยได้เสาหนึ่งหัว เป็นมังกรเฮ้ยมังกร เกมมังกร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหบินมาแล้วบินมาแล้วโอ้ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เร็ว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  นี่เรียบร้อยโอ้ยเวลาจะหมดแล้วไม่ดิ้นแล้วยังไงยังไงโอ้ยไม่ดิ้นจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าอ่าเรียบร้อยนะครับ จบเกมนะถือว่าแพ้ไปในด่านที่สองนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้มินินมาเล่นเกมตู้หยอดเหรียญให้ดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาเล่นดูได้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ วันนี้มินินขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบายโอ้ยแอบแอบโอ้เล่นเกมแพ้แอบแอบโอ้
มินินฟินเฟอร์
Thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.